เอานะครับ ต่อมาเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนดู หนังสือที่เป็นเด็กผู้หญิงสองคนนี้นะครับ นักเรียนที่เรา เลย หน้ามาทำนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนมา เรียนปกติเนี่ยครูจะให้นักเรียนปลูกต้นถั่ว นะครับ เดี๋ยวต้นถั่วเราจะปลูกกันในคลิปไม่คลิปหน้าก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครู ให้ เตรียมของก่อน เดี๋ยวครูจะเอามาโชว์ว่าต้องเตรียมอะไรมั่งนะครับ ส่วนใน บทนี้ให้นักเรียนลองคิดวิธีดูแลพืช 3 ข้อนี่นะครับ ในหน้าที่ 44 นะครับ ถ้านักเรียนมีต้นไม้อยู่ที่บ้านหนึ่งต้นเนี่ย นักเรียนจะมีวิธีดูแลยังไง 3 ข้อ นักเรียนคิดมาเลยนะครับ นี่นะครับ 3 ข้อ ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำอย่างนี้ก็ได้ 3 ข้อ นี่นะครับ นี่ให้ผู้ปกครองคิดช่วยได้นะครับ นักเรียน 3 ข้อที่นักเรียนจะ ดูแลเกี่ยวกับพืชที่เราปลูกนะครับ สวัสดีครับ